ฟิลิปปินส์อ่วมเหยื่อไต้ฝุ่น คัลแมกี ทะลุ 100 ศพแล้ว แต่เหตุผลที่แท้จริงอาจจะทำให้คุณต้องกลับมองอีกครั้ง ในปัจจุบันจำนวนผู้เสียชีวิตในฟิลิปปินส์จากอิทธิพลของไต้ฝุ่น คัลแมกี ได้เพิ่มขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากกว่า 100 ศพแล้ว ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความกลัวใจให้กับประชาชนในประเทศ ผู้เชี่ยวชาญก็คาดว่าปีนี้ฟิลิปปินส์ยังอาจจะต้องเผชิญพายุอีก 3-5 ลูก สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าภาพรวมของความเสียหายในฟิลิปปินส์จากไต้ฝุ่น คัลแมกี ทำให้เกิดภาพของความเสียหายที่น่ากลัวจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จนมากกว่า 100 ศพแล้ว ในวันพุธที่ 5 พฤศจิกายน 2568 ภาพความเสียหายในจังหวัดเซบูเริ่มปรากฏชัดเป็นอย่างมาก ทำให้ประชาชนร้องเรียนกันว่าความเสียหายนี้เกิดจากโครงการควบคุมน้ำท่วมของรัฐบาลที่ไม่สำเร็จ ก่อนหน้านี้อิทธิพลของไต้ฝุ่น คัลแมกี ได้ทำให้เกิดฝนตกหนักและน้ำในแม่น้ำล้นตลิ่งเข้าทั่วเมืองต่างๆ ในจังหวัดเซบูทำให้พัดพารถยนต์ และแม้แต่ตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ ก็ไปตามน้ำไปด้วยประชาชนกว่า 800,000 คนต้องอพยพไปยังที่ปลอดภัย นายรอน รามอส โฆษกรัฐบาลจังหวัดเซบูบอกกับสำนักข่าวว่า เจ้าหน้าที่ได้เก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิตจากพื้นที่น้ำท่วมในเมืองลิโลอัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดเซบูพบเห็นอีก 35 ศพทำให้จำนวนผู้เสียชีวิตในจังหวัดเพิ่มขึ้นเป็น 76 ศพแล้ว บนเกาะเนกรอสที่อยู่ใกล้เคียงมีรายงานพบผู้เสียชีวิตแล้ว 12 ศพ และสูญหายอีก 12 ราย หลังจากฝนที่กระหน่ำอย่างหนักทำให้โคลนภูเขาไฟไหลลงมาท่วมบ้านเรือนในเมืองกาลาอ่อน ยังมีผู้เสียชีวิตจากอิทธิพลของพายุในพื้นที่อื่นๆ ทั่วประเทศอีก 16 ศพ ซึ่งรวมถึงลูกเรือ 6 คนบนเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพ ซึ่งประสบเหตุตกระหว่างออกปฏิบัติการบรรเทาทุกข์ นางพาเมลา บาริคัวโตรผู้ว่าราชการจังหวัดเซบูก็ออกมาตั้งข้อสังเกตเรื่องดังกล่าว โดยเธอให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวท้องถิ่นว่า คุณต้องเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมเราถึงมีน้ำป่าไหลหลากที่เลวร้ายขนาดนี้ในเมื่อเรามีงบประมาณสูงขนาดนั้นสำหรับโครงการควบคุมน้ำท่วม นางบาริคัวโตรกล่าวว่า เราได้เห็นโครงการต่างๆที่นี่ แต่ทีมตรวจสอบของฉันไม่พบสิ่งก่อสร้างแม้แต่แห่งเดียวที่สร้างตามมาตรฐานของรัฐบาล โดยเฉลี่ยแล้วฟิลิปปินส์จะเผชิญกับพายุและไต้ฝุ่นปีละ 20 ลูกแต่ผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่าปีนี้ฟิลิปปินส์อาจจะต้องรับมือพายุอีก 3-5 ลูกจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้ ไต้ฝุ่น คัลแมกี กำลังเคลื่อนตัวไปทางตะวันตกเฉียงเหนือของทะเลจีนใต้ และกำลังมุ่งหน้าสู่เวียดนาม ซึ่งทางการเตือนว่าพายุลูกนี้อาจจะทำให้เกิดความเสียหายอีกครั้งทำให้เวียดนามต้องเผชิญกับความเสียหายจากน้ำท่วมอีกครั้ง แต่เหตุผลที่แท้จริงอาจจะทำให้คุณต้องกลับมองอีกครั้งคือความเสียหายจากไต้ฝุ่น คัลแมกี อาจจะเกิดจากโครงการควบคุมน้ำท่วมของรัฐบาลที่ไม่สำเร็จทำให้ประชาชนร้องเรียนและไม่พอใจคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ ความเสียหายจากไต้ฝุ่น เป็นผลจากธรรมชาติหรือมนุษย์ คุณมีความคิดเห็นอย่างไร ชี้แจงความคิดเห็นของคุณในบรรทัดคำตอบด้านล่างนี้